เบา อุ้ยแก้วน้ำวาย3ตัว เรียบร้อยตัวนี้แพงตัวนี้แพงเรียบร้อยครับภาพ สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมสปาร์ตันคนเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับผมกับเกมค็อกเทลของเรานั่นเอง วันนี้ผมมากับทุน100 บาทกับสูตรเดิมสูตรตำนานสูตรที่เราเล่นกันอย่างช้านานนะ กับสูตรล่าโบนัสนะ50 20 30 40 50ผมชอบขึ้นรถขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์ มาครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปั่นก่อนเลยครับผมปั่นไปก่อนเลยครับผม สูตรนี้มันเอาเรื่องนะมีคนเรียกร้องกลับมาบ่อยๆนะว่าสูตรนี้พี่จัดให้ดูหน่อยมันยังมาอยู่หรือเปล่า เอาจริงๆ เล่นยังไงก็มานะสูตรนี้สำหรับผมนะเล่นอยู่ที่เวลา5 ทุ่มตรง สูตรนี้เล่นยังไงก็เด็ดว่ะจริง แต่ต้องดูช่วงด้วยนะบางช่วงก็ไม่มาเหมือนกัน <laughs> แหม เดี๋ยวจะคลิปไม่แตกลงให้ดูบ้างสักทีนะ บางทีมันก็ไม่มานะไม่ใช่ว่ามันจะติดบ่อยอะไรนะ แต่ส่วนมากแล้วมันจะติดเท่านั้นเองก็เลยแนะนำสูตรนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างเด็ด จัดไปครับผม อุ้ยอุ้ยเข้า free spin เฉยมายังไงวะเนี่ยวายมาก่อน3ตัวจังหวะนี้ มีคูณ6 64.50 บาทสตางค์ ไหลไปที่8หมุนแล้ววายมาอีก2ตัวจังหวะนี้เลข10ตัว K ตัว Q ตัว J ได้หมดเอา สัญลักษณ์มาทุกตัว ยังไงเพื่อนเอ้ยวายสวยอยู่ วายสวยอยู่ โอ้โหไหลไป เอหล่นแถวแรก แก้วน้ำแถว2บิ๊กวินครับผม155 บาท เหลืออีก5หมุน จะมีอะไรหวือหวากว่านี้หรือเปล่าน่าจะหมดว่าแบบนี้ เรียบร้อยครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง244 บาท ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปที่ไม้10 บาทแล้วไม้ต่อไปก็จะเป็น20 30 40 50ถ้า50ยังไม่จบผมจะขึ้นไป100เลยนะ อุ้ยสวยสวยอยู่เพื่อนเอ้ย ลุ้นให้มันไหลบ่อยๆนะวายเข้าบ่อยๆแล้วผมอยากได้ตัวคูณเยอะๆนะ ตอนเข้า free spin แต่ค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะว่า รายจ่ายมันมาไม่ค่อยตรงนะแต่บางทีก็มาแบบ ระเบิดระเบ้อ มาละโบนัสใกล้มาละโบนัสใกล้มาละ <laughs> ความรู้สึกมันได้ อุ้ยวายสวย สวยอยู่เพื่อได้32 บาทละดอกนี้เหมือนจะไหลเรียบร้อยครับผมคูณ2ไปอีกรอบหนึ่ง24 บาท จบไป67 บาทครับช็อตนี้ อุ้ยมายังไงครับเนี่ยเรียบร้อยครับผม12หมุน บอไปก่อน2หมุน ที่เหลือโอ้โหได้อยู่ตัว A สวยอยู่เลข10ไม่ได้ลุ้นตัว K ได้ลุ้นอยู่ โอ้แต่ตัว K ไม่มามาแต่เลข10มาเป็นแถบเลย โอ้โหแก้วน้ำ ตัว Q Y มา3ตัวเรียบร้อยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เท่าไหร่416 บาทครับผม โอ้โห mega win เลข10โอ้โหเลข10ไม่มา ไหลอยู่เลข10ไหลอยู่ ตัว J ไหลอยู่ตัว Q ไหลอยู่แล้ว Y มา2ตัวแบบนี้ขอตัว K แถวแรกโอ้โหไม่มา เรียบร้อยครับผม ได้ลุ้นอยู่ มาอีกหรือเปล่า จบไปครับผมจบไป700เท่าไหร่11 บาท อุ้ยมาไวว่ะเฮ้ย มา20อุ้ยโอ้โหมาไวครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหค็อกเทลไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงแล้วดอกนี้เจ็บๆไปเจ็บๆไปเพื่อให้เจ็บๆแบบจบๆไปเท่าไหร่2,088 บาท โอ้โหนี่มา20เท่านั้นนะ super mega win เลยครับผมจังหวะนี้แล้วไหลต่อหรือเปล่าแล้ว Y มาอีก2ตัวจังหวะนี้เลข10ได้หมดครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม300 บาท โอ้โห โอ้โหเลิกเลยหรือเปล่า <laughs> แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยหยุดหยุดหยุดโอ้โหเลย และอีกหนึ่งหมุนสุดท้าย เรียบร้อยครับผมหมดจนได้ โอเค ขึ้นไปต่อครับผมที่30 อุ้ยโอ้โหมาไวอีกแล้ว โอ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหแล้ววายมาแบบนี้เจ็บแน่นอนเจ็บแน่นอนเท่าไหร่เพื่อนเอ้ยโอ้โห 1,000 เองเหรอ อ่ะ 1,000 เองเหรอน่าจะแพงกว่านี้หรือเปล่า โอเคต่อครับผมจังหวะนี้ไหลไป ไหลไปโอ้โห162 บาทแล้วเหมือนจะแพงไม่มา เหลือค่าหมุนขอเจ็บๆหน่อยขอเจ็บๆสักดอกนะเพื่อได้โอ้โหหมดแล้วน่าจะหมดแล้วทรงแบบนี้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม โอเค 1,320 บาทไม้ต่อไปเจ็บๆไป ไม้ต่อไปขึ้นไปที่40อ้าวมือลั่น หมาย40 บาทครับผม อ้าวไม่มาเร็วแล้ว <laughs> อ๋อนึกว่าจะมาเร็วอีกอุตส่าห์เก่งรอปะโถ สัญลักษณ์แก้วน้ำพวกรูปแก้วน้ำพวกขวดเหล้ามันเข้าค่อนข้างยากนะเพื่อนตัวแพงสุดก็น่าจะเป็นขวดเหล้าสีทอง รายจ่ายค่อนข้างไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะแต่ตัวคูณมันไหลอะตัวคูณมันเยอะนะ รายจ่ายเขาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะเกมนี้ แต่ตัวคูณโคตรเด็ด เลข10ไป อ๋อ กำไรตอนนี้มาที่ 4,600 นะ ถือว่าค่อนข้างได้นะจาก100ปั้นมาถึง 4,000 นี้ ก็ถือว่าโหดแล้วนะ ผมเล่นอยู่ที่เวลา5 ทุ่มตรงนะเพื่อนๆ5 ทุ่มตรง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น วายยังไม่เข้า scatter ยังไม่มีอะไรเลยจังหวะนี้ไหลไปไหลไปหมุนติ้ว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  เลข10มาแถวแรกตัว Q มาแถวแรกก็หอ อุ้ยเข้า free spin เรียบร้อยครับผม สวยวายมา2ตัวแบบนี้ คูณ4ไปก่อนเบาๆ240 บาทแล้วตัวเองเหมือนจะหล่นมาแถวแรกแต่ว่าไม่มี เก็บตัวคูณให้หน่อยเพื่อนเอ้ยเก็บตัวคูณให้หน่อย ตัว Q มาขอละตัว Q เลข10 2 1เลข10 2 1โอ้โห น่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรแบบนี้แต่แก้วน้ำลงเฉยแล้วยังไงครับผมไหลหรือเปล่าเรียบร้อยจบไป88 บาท และอีก2หมุน โอ้โห872 บาท เปิดนี้จบไป 1,964 บาท แล้วดอกต่อไปขึ้นไม้50ใหม่หรือเปล่า อุ้ยเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆเลยโอ้โห เหลืออีก7หมุน โอ้โหตัวเอไม่มา โอ้โห เล่นสูตรนี้สังเกตได้ง่ายๆเลยนะวายมาค่อนข้างดีนะเวลาเข้า scatter แต่รายจ่ายค่อนข้างน้อยว่ะ รายจ่ายมันค่อนข้างน้อยนิดนึงนะแล้ววายมา3ตัวแบบนี้ไหลหรือเปล่าโอ้โห 2,280 เจ็บทุกดอกแล้วบอกเพื่อน love ไอ้รู้ มาหรือเปล่า โอ้โหแล้วจบตรงนี้เลยครับผม โอ้ย ขอต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ขอต่อสัก ไม้100ดีไหมวะ แต่ทรงมันได้นะทรงมันมาอยู่นะ ผมว่าน่าจะเข้าเร็วอยู่ว่ะ โอ้โห ลุ้นกันต่อไป น่าจะมาอยู่นะผมว่าทรงมันได้อยู่นะ ทรงมันเข้าค่อนข้างดีนะเพราะว่าเมื่อกี้มันจ่ายค่อนข้างถูกนะเราเล่นไม้50มันได้มา 2,000 กว่าบาท อุ้ยนั่นไงเรียบร้อยครับผมโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำมาก่อนเบาๆอุ้ยแก้วน้ำวาย3ตัวเรียบร้อยตัวนี้แพงตัวนี้แพงเรียบร้อยครับ 5,000 เลิกเลยพอละ <laughs> เอาแค่นี้พอละโอ้โห เจ็บจันนะแม่ตะหวานบ้านนา อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับผมอุ้ยได้แค่นี้จริงเหรอได้ 5,000 จริงๆเหรอ โอ้โหได้แค่ 5,000 ว่ะ โอเคเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยกันนะวันนี้ปั้นทุนจาก100มา 10,000 ครับผมสูตรล่าโบนัสเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจ๊กรู